สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง ไม่มีประชาธิปไตย บ้านเมืองจึงไร้ขื่อแป ดูคลิปที่ นำมาแสดงนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขาดระเบียบวินัย เช่น ไม่สวมหมวกกันน็อก ขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้า ทำผิดกฎจราจรสารพัด ผมก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำเหล่านี้ อันนี้เกี่ยวข้องกับการไร้ขื่อแปแน่ แต่มันเกี่ยวข้องกับการเป็นประชาธิปไตยหรือไม่อย่างไร ผมขออนุญาตมาไขให้ท่านฟังนะครับ ดูคลิปนี้แล้ว ในแง่หนึ่งทำให้รู้สึกว่า คนไทยเราช่างเป็นเผ่าพันธุ์ที่ย่ำแย่เหลือเกิน ขาดระเบียบวินัย สมควรแล้วล่ะครับที่จะต้องได้รับผลกรรมที่ทำไม่ดีต่างๆนานา นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้เราเกิดความเข้าใจไขว้เขวเช่นนี้ได้นะครับ จริงๆแล้วสภาวะไร้ขื่อแปแบบนี้แก้ไขไม่ยากนะครับ เราเพียงแต่ทำกฎหมายให้เคร่งครัดและต่อเนื่องก็จบแล้วครับ เราเคยทำสำเร็จมามากมาย อย่างเช่น เดี๋ยวนี้คนไทยเราเลิกกินหมากแล้ว ที่เมียนมายังกินหมากอยู่เลยครับ สะพานเหล็ก ซึ่งไม่สามารถรื้อย้ายมาตั้งนานเนี่ยนะครับ ใช้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย ตอนนี้ก็ถูก เคลียร์ไปหมดแล้ว เห็นไหมครับ ถ้าเราจะทำจริงๆแล้วทำได้ครับ อย่างไรก็ตามนั้น การทำจริงนั้นในแง่หนึ่งก็เป็นการโชว์พาว เพื่อประโยชน์ในการรักษาอำนาจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นกรณีสะพานเหล็ก ถ้าเราให้คนมาช่วยกันรื้อย้ายจริงจังเนี่ยนะครับ ก็ทำได้สำเร็จโดยง่ายนะครับ อันนี้ในแง่หนึ่งก็เป็นเหมือนการที่เราใช้อำนาจ ในการที่เราจะจัดการปัญหาต่างๆ ทำให้รู้สึกว่าอำนาจจากทหารหรืออำนาจเบ็ดเสร็จต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม แต่จริงๆไม่ใช่หรอกครับ ในรัฐบาลประชาธิปไตยถ้าเราคำนึงถึงส่วนรวม เราก็ต้องใช้อำนาจอย่างนี้เหมือนกันครับ ในการแก้ไขปัญหาการไร้ขื่อแปนะครับ ทางหนึ่งที่เรามักจะทำก็คือการใช้ศาสนาเข้าขย่มหรือเข้าข่มนั่นเองนะครับ เนี่ยสอนให้คนทำดีต่างๆสารพัดเพื่อที่จะข่มใจแล้วก็เลิก ทำการใดๆที่ไร้ขื่อแป แต่จริงๆแล้วไม่ได้ผลหรอกครับ แต่ผลดีที่ตกกับคนทำก็คือคนที่รณรงค์นั้นได้ชื่อเสียงที่ดี ได้รับการนิยมชมชอบที่ดี แต่ว่าปัญหาก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละครับ มาอยู่ชั่วนาตาปี อีกแนวทางหนึ่งที่เรามักจะทำนะครับ ก็คือการรณรงค์ทางสังคม นะเพื่อให้คนได้มาช่วยกันต่อต้าน อย่างเช่นในคลิปนี้เนี่ยครับตอนท้ายก็เสนอให้ทุกคนช่วยกันรณรงค์เพื่อที่จะให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่ขึ้นไปอยู่บนฟุตบาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่การรณรงค์แบบนี้เนี่ยครับเท่ากับเราส่งเสริมให้คนไปตายโดยแท้เลยครับ เพราะว่าไม่มีหลักประกันใดๆว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ เป็นแต่สิ่งที่ดูดีเท่านั้นเองครับ จริงๆเราต้องมานั่งทบทวนใหม่นะครับ ที่บอกว่าใครๆก็ทำกันนั้นเนี่ยจริงๆไม่ใช่หรอกครับ แต่เป็นเพราะว่าในประเทศของเรานั้นเบอร์ต้นๆของประเทศนั้น ทำผิดกฎหมายบ่อยๆครับ นะแล้วก็ได้รับการผ่อนปรนมา ดังนั้นรายอื่นๆที่อยู่ล่างๆลงมา ก็ทำอย่างนี้กันเรื่อยๆ ในเมื่อระดับสูงไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย แล้วระดับล่างจะปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างไรครับ แล้วถ้ายิ่งประเทศไทยของเราไม่เป็นประชาธิปไตย ระบอบเส้นสายกระจายไปทั่ว แล้วอย่างนี้จะมีความเป็นธรรม ความไร้ขื่อแปจะยิ่งไม่มากขึ้นหรือครับ ในภาวะที่บ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตย ทรัพยากรไม่ได้รับการกระจายอย่างเป็นธรรม ประชาชนถูกกดขี่ขูดรีด บางครั้งประชาชนโดยเฉพาะในระดับล่าง ก็สิบเบี้ยใกล้มือ คว้าไปก่อนเพื่อเอาตัวรอด และก็ถูกประณามหยามหมิ่น นี่แหละครับ เราถึงต้องทำบ้านเมืองของเราให้เป็นประชาธิปไตย อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ไม่ใช่ปล่อยให้ผู้ที่มีอำนาจสามารถที่จะทำอะไรได้ตามใจชอบ แล้วพอคนระดับล่างๆทำมั่ง ก็ถูกประณามหยามหมิ่น อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ แต่ประชาธิปไตยที่ว่านี้ไม่ใช่อนาธิปไตยข้างถนนที่เรียกร้องโดยคนส่วนน้อย แต่อ้างว่าเป็นคนส่วนใหญ่ แถมยังปิด ประเทศไทยปิดกรุงเทพอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เราต้องให้ประชาชนมีอำนาจในการดูแลและปกครองตนเอง ไม่ใช่ไปพึ่งหวัง คนที่เรียกว่าเป็นคนดี แต่จริงๆแล้วเป็นคนไม่ดีนะครับ ถ้าประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ความไร้ขื่อแปก็จะหมดไปครับ สวัสดีครับ